ฮัลโหล ว่าไง
ฮัลโหล เฮ้ยเธอตื่นก่อนนะเกิดเรื่องใหญ่แล้วเธอได้ยินปะ
ทำไมอ่ะ
เธอตั้งใจฟังให้ดีนะ ฉันเพิ่งเห็นว่า B-Quik ไม่มีตัว C
อ๋อแล้วไง
เธอได้ยินไหมเนี่ยบอกว่า B-Quik ไม่มีตัว C Q U I K แล้ว C อะ เธอเธอตื่นก่อนเนี่ยไม่รู้เขาเขียนผิดหรือเขาลืมใส่อ่ะนี่มันเรื่องใหญ่มากนะมันเรื่องระดับโลก
B-Quik 자동차 관리에
เออรู้แล้วแล้วยังไงอ่ะ
นี่ดีนะฉันเห็นก่อนเนี่ยเธอโทรหาโกเอเลยตอนนี้
หืม ตีสามแล้วนะ
เออโทรเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ย เออโกเอ ครับครับไม่มีอะไรแล้วครับ หนักเลย
ทำไมอะ
ตีสามแล้วสิ
B-Quik มันไม่มี C ไม่ได้เธอ เดี๋ยวเขาก็จะหาว่าภาษาอังกฤษเราไม่แข็งแรงปะ
ทำไมอ่ะ
อะ
โอ้
คำว่า cat ไม่มี C อ่านว่า
แอดเนี่ย
แล้วถ้าคำว่าครูไม่มี C อ่านว่า
อู้
อืม แล้วถ้าว่า แล้วคำว่าคิวคิวล่ะคิวคิวแบบฉันนะ
ก็ก็อิวอิวไงก็เป็นอิวอิว
มันไม่ตลกเร็วๆดีๆ นี่เป็นเรื่องซีเรียสนะเนี่ย
B-Quik มี C อ่านว่าอะไร
Be quick
แล้วถ้า B-Quik ไม่มี C อ่ะ
ก็ be quick ไง
เออก็ใช่ไง จบนะไปนอนต่อแล้ว ไร้สาระ